กระต่ายกับดอกไม้กลางหิมะ ณ ป่าแห่งหนึ่งที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวโพลน มีเจ้ากระต่ายน้อยชื่อว่าลูน่าอาศัยอยู่ในโพรงอบอุ่นใต้ต้นสนใหญ่ ลูน่าเป็นกระต่ายขาวที่ตัวกลม ปุกปุย และขี้สงสัยมากเป็นพิเศษ ฤดูหนาวปีนั้นหนาวเป็นพิเศษ หิมะตกหนักจนทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสีขาวโพลน ไม่มีดอกไม้ ไม่มีผีเสื้อ ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง มีเพียงเสียงลมหนาวที่พัดผ่าน วันหนึ่ง ลูน่ารู้สึกเบื่อกับความเงียบเหงาของฤดูหนาว เธอจึงออกเดินเล่นไปตามป่า ระหว่างทาง เธอกระโดดเล่นไปบนหิมะ ทิ้งรอยเท้าน่ารักน่ารักไว้ตลอดทาง ทันใดนั้นเอง เธอก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งแปลกตากลางผืนหิมะขาว มีบางอย่างสีชมพูโผล่พ้นหิมะขึ้นมา อะไรน่ะ ลูน่าพึมพำแล้วรีบวิ่งเข้าไปใกล้ สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอเบิกตากว้าง มันคือดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆ สีชมพูสดใส เบ่งบานอย่างกล้าหาญท่ามกลางความเย็นเยือกของหิมะ เป็นไปได้ยังไง ลูน่ากระซิบ เธอค่อยๆ ย่อตัวลงสูดกลิ่นหอมอ่อนๆ จากกลีบดอกไม้ กลิ่นอบอุ่นจนทำให้หัวใจของลูน่ารู้สึกเหมือนฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว ลูน่ารู้ดีว่าในฤดูหนาวเช่นนี้ ดอกไม้ไม่ควรจะมีอยู่เลย มันอาจจะเหงาหรือหนาวเหมือนเธอ เธอตัดสินใจจะเฝ้าดูแลดอกไม้ดอกนี้ทุกวัน วันต่อมาลูน่านำฟางแห้งจากโพรงของเธอมาวางรอบๆดอกไม้เพื่อป้องกันลมหนาว เธอใช้หูของตัวเองพัดหิมะออกทุกเช้า และพูดคุยกับดอกไม้อย่างอ่อนโยนราวกับเพื่อนคนหนึ่ง เธอกล้าหาญจังเลยนะ ที่เบ่งบานกลางหิมะได้ ลูน่ากล่าว ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง คืนหนึ่ง ขณะที่ลูน่ากำลังนั่งเฝ้าดอกไม้ ดวงจันทร์ส่องแสงลงมาที่ทั้งสองพอดี และทันใดนั้น แสงสีอ่อนนวลก็ห่อหุ้มดอกไม้ไว้ เหมือนกับว่าธรรมชาติกำลังตอบรับความห่วงใยของลูน่า รุ่งเช้าลูน่าตื่นมาพบว่ารอบๆ ดอกไม้มีต้นหญ้าเล็กๆ งอกขึ้นมาบางส่วน และที่น่าอัศจรรย์คือหิมะรอบบริเวณนั้นเริ่มละลายเล็กน้อย ทั้งที่อากาศยังเย็นจัด สัตว์ในป่าหลายตัวเริ่มเดินเข้ามาดูด้วยความสงสัย พี่กระรอก นกหัวขวาน แม้แต่หมาป่าเฒ่าผ่านมาเห็นก็ยังหยุดมอง ลูน่าหัวเราะ ดอกไม้นี้อาจจะพิเศษจริงๆ ก็ได้นะ หลังจากนั้นไม่นาน พื้นที่รอบดอกไม้ก็กลายเป็นจุดเล็กๆ แห่งความอบอุ่นในป่าหนาวเย็น สัตว์ทุกตัวต่างมารวมตัวกันรอบดอกไม้ นั่งเงียบๆ หรือเล่าเรื่องราวให้อีกฝ่ายฟัง พวกมันเรียกจุดนั้นว่า มุมแห่งฤดูใบไม้ผลิ ลูน่าเองก็ยังคงดูแลดอกไม้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งวันหนึ่ง ดอกไม้เปล่งแสงสีทองอ่อนๆ ออกมา และมีเสียงแผ่วเบาดังขึ้นในใจลูน่าว่า ความอบอุ่นเกิดขึ้นได้ แม้ในวันที่หนาวที่สุด ถ้าเราไม่ปล่อยให้หัวใจเยือกแข็ง ลูน่ายิ้มออกมา น้ำตาซึมที่หางตาด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เกินคำบรรยาย เธอไม่ได้เพียงแค่ช่วยดอกไม้ให้รอดจากหิมะ แต่ดอกไม้ดอกนี้ต่างหากที่ช่วยให้หัวใจเธอไม่หนาวอีกต่อไป เมื่อฤดูใบไม้ผลิเดินทางมาถึง ดอกไม้มากมายเริ่มผลิบานทั่วป่า แต่ไม่มีดอกใดเลยที่งามเท่าดอกไม้กลางหิมะดอกนั้น ดอกไม้ที่ลูน่าเฝ้าดูแลด้วยใจ และจากวันนั้น ลูน่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและอ่อนโยนในป่า สัตว์ทุกตัวรู้